rs mall นะครับมาเปิดตัวคอลลาเจนสูตรใหม่ล่าสุดที่ถูกคิดคิดค้นและพัฒนามาเพื่อแก้ปัญหาข้อเข่า แปด ประการนะครับ ก็คือ well u Collagen Type ทู plus Calcium สูตรใหม่เพื่อข้อและกระดูกนะครับ ทานแล้วเห็นผลยังไง
คือออกตัวก่อนจริงๆเนด้าทานเวลยูสูตรเดิมอยู่แล้วแล้วก็เห็นผล
ใช่
แต่พอได้ยิน
ค่ะ
rs mall เขามาบอกเราว่า เอ้ยจะมีสูตรใหม่นะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยเราก็ไปหาข้อมูล
ค่ะ
พอหาข้อมูลเสร็จเนี่ยเราก็ถึงกล้าลองนะคะสำหรับตัว
ค่ะ
well u collagen type ทู plus calcium ซึ่งสูตรใหม่ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเหมาะกับการดูแลข้อและกระดูกโดยตรง
อ๋อ
ใช่
คือคือเป็นสูตรใหม่ที่คิดค้นมาเพื่อคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมโดยเฉพาะ
ใช่ดาราใช้กันเยอะมากนะดาราดัง
ใช่
ๆ นี่ใช้กันหลายคนเลยนะเวลยูเนี่ย
พี่พศพวกเราต้องใส่ส้นสูงไงมันจะมีอาการแบบข้อมันใช้หนักๆเลยอะค่ะ
และที่สำคัญ ค่ะ ใช่แล้วอันนี้ดูแลข้อเข่าเสื่อมได้ถึง
ค่ะ
แปด ประการนะคะเขาบอกเลยว่ารวมทั้งปัญหาข้อเข่าภายนอกที่มองไม่เห็นนะคะ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็ภายในนะคะที่มองเห็นด้วย
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรามาเจาะกันเลยอย่างตัวทางด้านของมองเห็นก่อน
ค่ะ
มองเห็นคุณผู้ชมสังเกตอาการไปนะ
ค่ะ
ข้อฝืดข้อขัดไหมขยับตัวแล้วมันมีเสียงก๊อบแก๊บไหม
อ๋อมีมี
ใช่ หรืออาการเจ็บๆเสียวๆเวลาเราขยับนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอาการอักเสบบวมปวดแล้วก็บวมแดงด้วย
อ๋
อ่า
ซึ่งแบบที่มองไม่เห็นนะคะ
อ
ก็จะมีภายในอันนี้น่ากลัวมากเพราะเราจะไม่ค่อยรู้
ใช่
ค่ะ
นะคะ จะมีภาวะกระดูกบาง กระดูกอ่อน กร่อนแตก กล้ามเนื้อเส้นเอ็นหย่อนหรือข้อต่อผิดรูป
โอ
ซึ่งคุณผู้ชมแบบที่มองไม่เห็นเนี่ยต้องบอกเลยว่ากว่าเราจะรู้นะ
้
บางคนเนี่ยต้องผ่าตัดแล้วเสียเงินเยอะมาก แล้วมันเจ็บตัวเยอะมาก
โอ้
ใช่
ค่ะ
แต่ตัวนี้นะคะ เวลยู คอลลาเจน ไทพ์ ทู plus calcium ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าแก้ช่วยแก้ปัญหาทั้งภายนอกแล้วก็ภายในแบบที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็น
อ่า
ค่ะ
สารสกัดของเขานะคะโหคัดมาแบบพรีเมียม แปด อย่างเน้นๆเลยแก้ปัญหาดูแลไม่ว่าจะเป็นข้อเสื่อมอย่างตรงจุด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ก็มี คอลลาเจนไตรเปปไทด์ก็มี คอลลาเจน type ทู ก็มีอยู่ในหนึ่งกระป๋อง
โอ
จริงๆคอลลาเจนนี่สำคัญกับร่างกายนะ
้
ใช่ค่ะพี่พศ
พี่อายุเท่านี้แล้วนะยังวิ่งป๋อเลยเพราะว่าทานแล้วข้อเข่ามันแบบไม่ปวดไง
อ่า ใช่ แล้วไม่พอพี่พศตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมีสารสกัดที่เราพูดไป เขาจะมีอีกหนึ่งกลุ่มนะคะพี่พศเป็นสารสกัดที่ช่วยเสริม เรื่องความแข็งแรงของกระดูกค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอย่างแคลเซียมแมกนีเซียมจมูกถั่วเหลืองวิตามิน ดี สาม และที่สำคัญยังมีวิตามินซีค่ะตัวนี้เขาจะมาช่วยในการเร่งการดูดซึมโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนทั่วร่างกายเลยค่ะสังเกตทานไปเนี่ยผิวผมเล็บแข็งแรง
ใช่ อ่า
ลดการอักเสบแล้วก็ฟื้นฟูกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นด้วย
ค่ะ
ซึ่งเนทบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งการที่จะรวมสารสกัด แปด อย่าง แล้วทำให้เห็นผลและตรงจุดในการแก้ปัญหาข้อต่อและกระดูก จะต้องมีนวัตกรรมและประสิทธิภาพของการทำที่เจ๋งมากๆ และที่สำคัญอยู่ในนี้แล้ว วันนี้เนทจะชงให้ดู หนึ่ง กระป๋อง
ค่ะ
เวลาเราทานนะคะท้องว่าง หนึ่ง ช้อนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ใส่ลงไปได้เลยน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะหนึ่งแก้ว
ใช่
แบบนี้สังเกตเห็นไหมคะ ไม่มีสีคือใสมาก
ไม่มีแป้งไม่มีสี
ของเรา
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นสูตรเข้มข้นไม่ผสมแป้งนะคะ เวลาคุณทานนะคะ อย่างที่บอกคือวันละหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพข้อต่อและกระดูกได้แล้ว
อย่างแนทเนี่ยทานอยู่นานแค่ไหนถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ประมาณ สอง สัปดาห์พี่พศเอาจริงคือ สองสัปดาห์นะเนทเริ่มสังเกตตัวเองได้แล้วไอ้เสียงก๊อบแก๊บมันเริ่มดีขึ้นอาการเสียวเริ่มไม่มี
โอ้ ค่ะ
ใช่
ที่สำคัญพอเนททานครบเดือนเนี่ยเราสัมผัสได้เลยว่า เรื่องของการปวดข้อปวดเข่าคือดีขึ้นมาก
อุ้ยอยากทานอ่ะ
ใช่
ใช่พี่จ๋าไม่พอพวกเราใส่ส้นสูงใช่ไหม
ทานดีทานดีอันนี้ทานดีจริงๆเพราะว่าพี่ทานแล้วตอนนี้คือหันมาดูแลตัวเองแล้วก็ออกกำลังกาย
ค่ะ นี่
ไม่แล้วคือ
วิ่ง
แอบโชว์
เวลยูอ่ะอ๋อ
ใช่
ล่าสุดไปอีเวนต์คือใส่ส้นสูงประมาณ
นี่ที่ ค่ะ
ห้าหก นิ้วแบบนี้ยืนบูท้ยาวๆไปเลยคือไม่เป็นอะไร
โอ
ซึ่งปกติก่อนหน้านี้เราเจ็บแล้วเราเสียวเนี่ยออกกำลังเห็นไหมคะก็คือสามารถออกได้ปกติ
เน ส พี่อยากทาน
นะใคร
ใช่
มาก